ทำนายดวง สิบสอง นักษัตร รายเดือน ประจำเดือน สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับในคลิปนี้เป็นคำทำนาย สำหรับปีวอก สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดวงรายเดือน ซึ่งเดือนนี้ก็เป็นฤดูฝน การเดินทางสัญจรอาจจะยากลำบาก ก็ต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุจากการเดินทางกันไว้ด้วยนะครับ เดือนนี้ดวงชะตาจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ส่งผลดีหรือผลร้ายในแง่ไหน และมีอะไรต้องระวังบ้างในเดือนนี้ เราไปดูคำพยากรณ์ในแต่ละเรื่องราวกันเลยครับ เดือนนี้ดวงค่อนข้างดีในหลายๆเรื่องเลยครับ การกระทำสิ่งต่างๆ ล้วนส่งผลในทางดีเป็นส่วนใหญ่ครับ ก็เรียกว่าระยะนี้ไม่ค่อยจะมีมารมาขัดขวางกันสักเท่าไหร่ครับ การดำเนินชีวิตก็ยังราบรื่น โล่งใจขึ้นได้เยอะ ซึ่งโดยภาพรวมในเดือนนี้ ไม่ค่อยจะมีเรื่องร้ายแรงอะไรเกิดขึ้นครับ ไม่ค่อยมีเรื่องอะไรให้ต้องคิดมาก กังวล เป็นช่วงที่จะใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุขขึ้น เพราะว่าเหตุร้ายบางอย่างได้ผ่านพ้นไปแล้ว หรือเรียกว่าเหน็ดเหนื่อยกันมาเยอะแล้ว ก็ถึงจังหวะที่จะได้พักผ่อนหย่อนใจ พักกาย พักใจ เติมพลัง หาความสุขให้ตัวเองกันมากขึ้นครับ ในระยะนี้ ปัญหาอุปสรรคในชีวิตก็เริ่มจะนิ่งและก็ลดลง ใครที่คิดหวังเรื่องอะไรก็ตาม จึงมีโอกาสสมหวังเป็นจริงมากขึ้นครับ ซึ่งถ้าลักษณะดวงมาแนวนี้ วิธีการดำเนินชีวิตที่เหมาะกับจังหวะดวงแบบนี้ ก็คือการอยู่นิ่งๆ ทำใจให้สบาย ทำงาน ทำกิจการไปเรื่อยๆ อย่าไปเครียดไปกังวลอะไรมันมากครับ เดี๋ยวทุกอย่างมันก็ดีขึ้นเอง เมื่อเวลาผ่านไป เราเพียงแค่รอเวลาที่เหมาะสม ช่วงนี้อยู่แบบจำศีลกันไปก่อนครับ จะปลอดภัย อีก สองสาม เดือน ดวงที่หยุดนิ่งก็จะเริ่มเคลื่อนที่ ถึงตอนนั้นก็ค่อยคิดหาทางขยับขยาย หรือว่าปรับเปลี่ยนก็ยังไม่สายครับ ด้านการงานระยะนี้ก็เช่นกันครับ ใครที่มีอะไรทำก็ทำไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องเร่งรีบ ไปกดดัน ไปฝืนธรรมชาติมากเกินไป โดยเฉพาะกับคนที่ทำกิจการ ซึ่งช่วงนี้เป็นหน้าฝน กำลังซื้อส่วนใหญ่ก็ลดลงอยู่แล้วครับ จะไปหวังยอดขายแบบปังๆ ก็คงจะยากหน่อย แต่ถ้าหมดฝนเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันครับ ส่วนคนทำงานประจำ ทำราชการ ก็ไม่มีอะไรต้องห่วงกังวลเช่นกันครับ แต่ฝากบอกหน่อยว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนงานในเดือนนี้นะครับ ใครที่คิดจะเปลี่ยนงานหรือว่าโยกย้ายลาออก รอให้พ้นเดือนนี้ไปก่อน สักกันยาตุลาจึงจะเป็นจังหวะที่ดีครับ ส่วนทางด้านดวงการเงิน เดือนนี้ก็ต้องระมัดระวังกันให้มากหน่อยนะครับ ในเรื่องของการใช้จ่าย การจัดการเงิน เพราะว่าดวงมันยังมีรายจ่ายเยอะอยู่ ซึ่งนอกจากรายจ่ายทั่วไปแล้ว ก็ยังต้องระวังในเรื่องของรายจ่ายก้อนใหญ่ อย่างเช่นว่าที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง ยวดยานพาหนะ ซ่อมรถ รถเสีย รถพัง จ่ายค่าประกันภัย ค่าซ่อมจิปาถะ รวมถึงเครื่องมือเครื่องใช้ อุปกรณ์ต่างๆ ถ้าไม่เสียก็ต้องซื้อเพิ่ม เพราะของมันจำเป็นต้องใช้ ก็ต้องแบ่งเงินสำรองมาเผื่อใช้ในส่วนนี้ไว้ด้วยนะครับ ส่วนทางด้านรายรับก็ยังเป็นปกติครับ มีเข้ามาดี ไม่ต่างจากช่วงก่อน แต่เดือนนี้ถ้าใครอยากจะเก็บเงินเก็บทอง ก็คงจะยากอยู่สักหน่อยนะครับ เพราะว่ารายจ่ายมันเยอะ ลำพังใช้แค่พอทั้งเดือนก็ลำบากแล้ว จะให้เก็บด้วยก็คงจะยากหน่อย ทำไปใช้ไปก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรกันมากครับ ใช้หนี้ใช้สินกันตามปกติ ไม่มีอะไรต้องกังวลครับ แต่เดือนนี้ก็ยังมีข่าวดีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ ที่อยากจะบอกกัน คือทางด้านโชคลาภ เดือนนี้ก็เด่นทีเดียวนะครับ โชคยังเข้าข้างคุณอยู่ หวังลาภผลอันใด ก็จะมีโอกาสสมหวังดังใจ ใครหวังลาภลอย เสี่ยงโชค ก็นับว่าดีเด่นมากครับ ใครหวังก้าวหน้าในหน้าที่การงาน การค้า กิจการ ก็มีโอกาสเจริญรุ่งเรืองในเร็ววันครับ ทำอะไรก็จะประสบผลสำเร็จง่ายดายขึ้น หวังเงินได้เงิน หวังงานก็ได้งาน หวังสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นครับ ต่อมาเรามาดูดวงทางด้านสุขภาพกันบ้างครับ ซึ่งสุขภาพโดยทั่วไป ถ้าเกี่ยวข้องกับโรคภัยไข้เจ็บ เหล่านี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สุขภาพยังแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย แต่ก็มีอยู่อีกเรื่องที่อยากจะฝากเตือนกันครับ ที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่การเดินทางครับ ก็ต้องระมัดระวังกันให้มากขึ้น อย่างการเดิน การขึ้นลงที่สูง ระวังจะลื่น หกล้ม หรือว่าเดินชนโน่นชนนี่ บาดเจ็บ เคล็ดขัดยอก ถ้าอายุยังไม่มากก็ไม่เป็นไรครับ แค่เจ็บตัวเล็กๆน้อยๆ ไม่ถึงกับหนักหนาอะไร ไม่กี่วันก็หายดี แต่ถ้าเป็นคนสูงอายุ คนที่อายุมาก ถ้าล้มบ่อยๆ ก็ไม่ดีแน่นอนครับ โดยเฉพาะช่วงนี้หน้าฝน ทางเดินบางทีมันก็ลื่น อาจจะหกล้มได้ เดี๋ยวจะแย่ไปกันใหญ่ครับ ก็ต้องระมัดระวังตัวเองกันให้ดีครับ ของแบบนี้ไม่มีใครช่วยเราได้ เราต้องระวังตัวเองอยู่เสมอครับ ส่วนถ้าดวงใครหนักหน่อย อาจจะเจอเรื่องอุบัติเหตุทางรถ มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับดวงครับ แต่ถ้าไม่ประมาท มีสติ ระมัดระวังอย่างดี ก็อาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น และก็ผ่านไปได้ด้วยดี ก็ฝากเตือนกันไว้ในเดือนนี้ครับ จบคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยครับ ก่อนจากกันผมขอฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำและทีมงาน ได้ผลิตเนื้อหาต่อไปได้อีกนานๆ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ